K1 จะมีน้องดีน น้องชิป น้องลีออน น้องแอนดรูแอนเดร น้องพึ่ง น้องนก น้องนัทริกา ใครได้ยินชื่อตรงนี้อยู่แถวหนึ่งนะคะ แถวขวาสุดนี้เลย แถวขวาสุดน้องพัชระ ยุวซาดิ น้องเจลิสา เจลิสานี่ K1 ค่ะ K1 K1 นี่พี่พูดมานะคะ เจลิสา พัชระ นัทริกา น้องนก น้องพึ่ง น้องแอนเดร น้องลีออน น้องชิป น้องดีน ใครได้ยินชื่อต่อไปนี้อยู่ K1 นะคะ ครบไหมคะ ตรงไหนครับ ชื่ออะไรครับ ใครชื่อพัชระคะ โอเคค่ะไปต่อแถวอยู่ด้าน เดี๋ยวต้องฝากน้ำคุณพ่อฝากน้ำฝากขนมไว้ก่อนได้ไหมคะ Yeah, let he eat. โอเค อ่ะครับ คุณครูมีใครว่างคนหนึ่งมาช่วยพี่ครูเจนนี่หน่อยได้ไหมคะ มาจัดแถวเด็ก มีครูน้องหญิงค่ะ น้องหญิงมาช่วยพี่ได้ไหมคะ มา น้องหญิงค่ะ น้องหญิงช่วยพี่จัดแถวเด็กนิดนึง โอเค เนี่ยจะเอาเรียง เอาตัวเล็กอยู่ข้างหน้า ตัวสูงอยู่ข้างหลัง น้องดีน คนไหนน้องดีน Who is the name Dean? โอเค น้องดีน น้องดีนไปอยู่ด้านกลางๆเลยค่ะ ไปอยู่ด้านอ๋อเรียงตามชื่อก็ได้ อ่ะ เคอยู่แถวหนึ่งเลยค่ะ แถวขวาสุด เดี๋ยวเราจะมีสี่แถวไง นี่แถวยาวไปอย่างเงี้ยค่ะ แถวยาว อ่ะทุกคน เอางั้นเหรอ อ่ะ น้องดีนคนแรก น้องชิปค่ะ คนไหนน้องชิป ชิป น้องชิป น้องชิปมาต่อน้องดีนค่ะ มาต่อน้องดีน โอเค น้องชิป น้องลีออน ลีออนครับ ลีออนมาต่อ ผู้ปกครองช่วยนิดนึงนะคะ We gonna go to the line. We gonna sing a national Thai song. Okay? คุณพ่ออยู่แถวนี้ก่อนก็ได้ You can stay with him if he want. He's scared. <laughs> น้องแอนเดร แอนเดร แอนเดรคนไหนคะ ออดี้ ออดรีนะคะ Sorry นะคะ ออดรี น้องพึ่งค่ะ น้องพึ่ง น้องพึ่งและน้องนกค่ะ ต่อแถวเลยค่ะ ตกลงมาเลื่อนมาเป็นแถวนี้อ่ะ เป็นแถวเดียวนะคะ เป็นแถวเดียว สายมันไม่ถึงเพราะเอิญตอนแรกไงเซตมันต้องเลื่อนหมดเลยมันไม่ถึง
ไม่มีไม
อย่า แล้วคนไหนชื่อพัชระคะพัชระ คนไหนพัชระ เสื้อเขียวเสื้อเขียวนั่นพัชระ แล้วก็เจลิซ่าล่ะคะ เจลิซ่าคนไหน อ๋อเสื้อเหลืองนัทลิกาล่ะนัทลิกา นัทลิกาอ๋อเจอแล้ว นี่คือแถวนี้คือ K1 นะคะ
คาร่า
ต่อไป K2
อ๋อเคเราครั้งนี้ของเรานะ
K2 คือคาร่า
คาร่า here
แล้วก็มายาค่ะมายา มายาคนไหนคะมายาโอเคมายามายา โอเค ต่อไป K3 ค่ะ K3 K3 น้องปีแทนค่ะน้องปีแทนปีแทนมาอยู่ข้างหน้านี้เลยครับมา น้องปีแทนมาอยู่ K3 แล้วก็น้องเคนดาวค่ะเคนดาว เคนดาวคนไหนคะเคนดาวโอเค เคนดาวอยู่ต่อ โอเคแล้วก็เอมิลี่เอมิลี่อยู่ไหนคะโอเคเอมิลี่อยู่ต่อน้องเคนดาวตรงนี้เลยโอเค แล้วก็น้องพิช น้องอ่านว่าพิชยะหรือพิชคะน้องพิชน้องพิช มาเลยครับน้องพิชต่อน้อง นู่นเลยครับต่อน้องเอมิลี่ค่ะ K1เถิบไปซ้ายนิดนึงได้ไหมคะ <laughs> K1เถิบไปหน่อยค่ะขยับขยับขยับ on the left K2 K2 ขยับตามไปนิดนึงค่ะ K2 มายามายาเถิบตามครูติ๊กไปค่ะ K3 เถิบหน่อยนะครับมาครับเถิบมาต่อไป K4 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 ค่ะนาที
นาที
น้องจูนน้องตอน้องทอยน้องสุรี
เก่าหมดเลย
มาเลยค่ะ มาพี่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 รู้อยู่แล้วน้องจูนน้องจูนอยู่ไหนคะน้องทรอย
นี่ไงน้องตออยู่นี่
คนไหน น้องตอมาน้องตอมาอยู่ข้างหน้าไหมพี่พี่สูงอยู่ข้างหลังเอาน้อง ตอ
น้องก้าวอยู่ไหนเอ่ยอ๋ออยู่นี่น้องก้าวไปข้างหลัง
มาครบไหมคะ คนไหนคนไหนตอ
ต่อ
ตอคนนี้แล้วทรอยอ่ะทรอยทรอยคนนี้คน
น้องสุรีกับน้องก้าว
น้องจูนน่ะน้องจูน
น้องจูน
จูนอยู่ไหนลูกจูนแล้วก็สุรีแล้วก็ฐานาทีโอเค ครบแล้วนะคะ
แล้วก็น้องอ๋อเขาอยู่ห้องคุณด้วยเขาจะขอลองเรียน
อ๋อ
ชื่อน้อง
ชื่อ J4 เราไม่เจอกันนานเราลืมไปเลย
เมื่อก่อนนะลูก
J4 J4 อยู่กับทีมเลยค่ะทีมเด็กโตอยู่ข้างหลังเลยลูกปะ
จำ J4 ได้ไหมที่เรา
จำได้เมื่อก่อนยังตัวเล็กๆอยู่เลย เดี๋ยวก่อนเราจะร้องเพลงชาตินะคะ จะขอเรียนเชิญคุณสุจิตาปาลีวงศ์นะคะ ประจิตอยู่ไหนเอ่ย ประจิตขา ประจิตไปไหนแล้วคะ นะคะ ก่อนเราจะเข้าห้องเรียนเราจะมารวมกันที่นี่ เวลากี่โมงนะคุณติ๊ก เวลาโมง 11:15 นะคะ ขอให้ทุกคนตรงเวลารู้ว่าที่จอดรถหายาก ต้องมาก่อนรบกวนผู้ปกครองนะคะ Everyone have to become earlier and we need the kid to be on time 11:15 ถ้าเรารอกันหมด เราก็จะสายกันหมด เราก็จะเข้าห้องเรียนสาย เพราะฉะนั้นครูเราจะเข้าแถวกัน 11โมง15นะคะ จะมีคะแนนเข้าแถวด้วยนะ มีคะแนนเข้าแถวแล้วก็จะมีของเล่นมีของแจก ถ้าอยากมาเร็วก็จะได้สิทธิพิเศษ แต่ถ้าสายเข้าห้องเรียนมาสาย เราจะมีการตัดคะแนน โอเค วันแรกนะคะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้อำนวยการศูนย์เรานะคะประจิตของพวกเรานะคะ ขอทุกคนตบมือต้อนรับประจิตหน่อยค่ะ